รู้สึกว่า เมืองนี้สวยมากนะคะ นั่นคือ ความสุภาพ
อืม
อ่อนโยน อ่อนหวาน
ครับ
และมีน้ำใจมากของคนไทยค่ะ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยพบเห็นที่ไหน หรือประเทศไหนเหมือนเหมือนประเทศไทยมาก่อนค่ะ
และลูกๆทุกคนน่ะเคยถามไหมว่าอยากกลับไปอยู่อเมริกาไหม
ไม่อยาก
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 ผมยังไม่ได้ถามใครเลยทำไมต้องตอบ ใจเย็นๆสิครับ เดี๋ยวให้ตอบกันทุกคนเลย คือทุกคนบอกคำเดียวว่าไม่อยากกลับ
ไม่อยากไม่อยาก
เพราะอะไรอ่ะ มีใครตอบ
ก็ก่อนตอนที่ไปเยี่ยมแบบสนุกมากเลยนะครับ เราก็ชอบ แต่ถ้าจะถามว่าอยากอาศัยที่ไหน ต้องตอบว่าเป็นประเทศไทยเลยเราพูดภาษาไทยได้ เหมือนเป็นบ้านเกิดเลยนะครับ ก็ไม่อยากไปไหนเลยนะครับ
คือ เราเรียนหลายอย่างจากประเทศไทยนะคะ มี
อือฮึ
มีวัฒนธรรมที่งดงามมาก ได้แบบเรียนการเคารพผู้ใหญ่ เคารพพ่อแม่ แล้วก็มีประเพณีต่างๆที่สวยนะคะ แล้วก็รู้สึกโชคดีมากที่ได้เกิดที่เมืองไทย
ใช่
คือเป็นบ้านเราจริง
แล้วที่ที่คิดมีอีกสิ่งหนึ่งที่ ฉันได้รับจากเมืองไทยนั้นก็คือการให้นะคะ ใช่ใช่ฉันคิดว่าคนไทยเป็นตัวอย่างที่ดีมากในการให้ แล้ว เขาฉันอยากจะทำตามแบบอย่างที่ฉันได้เห็นมาในคนไทยนะคะ
ใช่ค่ะเราอยากเป็นคนที่ให้เหมือนกันนะคะ
ครับ
ๆ ใช่
ใช่ค่ะ คิดว่าทุกคนรู้สึกโชคดีมากๆได้โตขึ้นเมืองไทย
ครับ
ได้ใช้ชีวิตแบบคนไทยจริงๆนะคะ
ขอบขอบคุณคนไทยทุกคนที่ช่วยสอนหนูและครอบครัวของหนู เกี่ยวกับการให้และวัฒนธรรมไทยค่ะ